และนี่ก็คือข่าวในวันนี้ บอลไม่เล่นเน้นตีศอก เมียวัย 19 ถอยแลมโบกินี่ 15 ล้านเซอร์ไพรส์สามี จ้างโคโยตี้เต้นให้ต้นสละดู ต้นสละนี่แหละ และทีมงานงูพิษ และนี่ก็คือ NONNEWS กับผมนนท์โหนสลิง รายงานครับ อาจารย์เอตัวเอง สวัสดีทุกคนเลยครับผมรายงานครับในคลิปนี้โอ้โหผมบอกแล้วข่าวชุดนี้นี่คือเบิ่มๆกันเลยทีเดียวอ้าวข่าวแรกเลยก็เริ่มจากกีฬาฟุตบอลหลังจากที่เรารณรงค์กันมาอย่างเนิ่นนานไอ้แม่ไม้บอลไทยจะไม่มีแล้ว และก็มีกันอีกแล้วอิสเลนน้อยใจบุญอดีตกองหลังยอมรับผิดชักศอกใส่นักเตะคู่แข่งบาดเจ็บหนักโหแล้วผมบอกเลยว่าเย็บหนักมากนะเย็บถึง24 เข็มกันเลยทีเดียวสำหรับนักบอลที่โดนสับศอกเข้าไปแบบ มันเน้นมากนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้ดูคลิปกันก่อนแล้วกันสับศอกใส่หน้าขนาดนั้นน่ะ
จะเปิดด้วยซ้ายก็เจอขวางอยู่นะครับ
นี่ล็อกปึ๊บปั๊บอ๋อนี่ไงโดนเตะตรงนี้นิดนึงแบบเตะตามแถม
โอ้โหแล้วตามติดจริงๆครับสุภสารแล้วไม่แหมีใบแถมด้วย จะเข้าไปเอาเรื่องครับทางอิสราเอลไม่พอใจครับโอ้โห
โอ้
นี่ปล่อยหมัด
จังหวะ
เน้น
เลยนะครับ แล้วใบแดงตรงเลยครับ
นี้แบบโอ้โห
ๆต้องใบแดงต้องใบแดง
นี่ครับเดี๋ยวดูครับเนี่ยไป
เนี่ย
เนี่ยครับ
เกี่ยวครับมี
สะกิดตรงนี้นะสะกิดตรงนี้
เตะแล้วก็เจ้าตัวก็อุตส่าห์บอกนะครับว่าโอ้โห
อ๋อ แบบ สะกิดอะสะกิดตับโอ้โ
อุ้ย
น่าจะเป็น
ห
แหม
ศอกด้วยนะครับเนี่ย
ศอกซ้ายโอ้
ไม่ใช่หมัดครับเป็นศอกครับ
นี่โอ้
โห
โอ้โห
โห
แหมถือว่าหวาดเสียวก็จังหวะแบบนี้ครับ
ฟันหักแล้วมั้งนะ โหแล้วดูเดินมาโอ้โ
ภาพช้า
เนี่ยครับ
ห
คงต้องพอแล้วครับ
โอ้โห แม่ง กูปวดกรามแทนเลยอ่ะอันนี้ก็ไม่อยากให้ไปทำตามกันเลยนะต้นสกัดก็ออกมาแถลงขอโทษแล้วก็ยกเลิกสัญญาไปเรียบร้อยแล้วคือมันก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนะก็เข้าใจอยู่ว่าอารมณ์แบบ กำลังตั้งใจเล่นเงี้ยแต่แบบมาโดนแย่โดนอะไรเงี้ยมันก็อารมณ์ขึ้นได้แต่ ที่สำคัญของนักฟุตบอลเลยครับหรือว่าของนักกีฬาทุกอย่างเลยนะผมคิดว่าน่าจะต้องมีการควบคุมอารมณ์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไม่งั้นมันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆเลยอันนี้อันตราย ก็เอาง่ายๆนะใครที่เล่นฟุตบอลนะครับสำหรับคนที่ติดตามเฉพาะคนที่ติดตามช่องกูแล้วกันมีน้ำใจนักกีฬากันสักนิดนึงบอลไทยไปมวยโลกกันอีกแล้ว ไปกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าช่วงนี้สังเกตได้ว่ามีคนซื้อรถยนต์กันค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะรถสปอร์ตรถหรูอะไรพวกนี้ก็ซื้อกันลืมล่ำเลยแต่นี่เรามาดูข่าวนี้ดีกว่าผมมองว่ามันค่อนข้าง เซอร์ไพรส์นะครับมันไม่ใช่เซอร์ไพรส์แค่สามีเขานะมันเซอร์ไพรส์ยันกูด้วยเมียวัย 19 ถอยแลมโบกินี่ 15 ล้านเซอร์ไพรส์สามีรถแพงแค่ไหนก็เทียบกับเธอไม่ได้โอ้โห กูอยากมีเมียรวยๆอย่างงี้บ้างวะอ๋อเป็นเจ้าของแบรนด์สกินแคร์ด้วยเราไปชมบรรยากาศกันหน่อยดีกว่านะว่าจะหวานชื่นมื่นกันขนาดไหนเนี่ยโอ้โหแต่ เมียสวยด้วยเนี่ย
Kejap.
มันอิด โอ้โห โยนแมสกอดเมีย มีเงินต้องเซอร์ไพรส์ผัวกันเรื่องปกตินะครับก็อย่าอิจฉาเลยพวกมึงอ่ะใช่ป่ะ ไม่ใช่แค่พวกมึงหรอกกูด้วยไอ้เหี้ยตอนนี้เนี่ย เอาข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับข่าวนี้ที่ผมมองว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างแปลกนะเพราะกูเกิดมาเนี่ยกูก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาเหมือนกัน จ้างโคโยตี้เต้นให้ต้นสละดูตอบแทนสร้างรายได้งาม เป็นไงล่ะกูบอกแล้วจัดโคโยตี้ให้สักหน่อยนะเป็นการตอบแทนอะไรงี้ที่แบบสร้างรายได้ให้กูเยอะแยะเลยโอ้โหกูรวยแล้วเนี่ยกูซื้อเบนซ์มา10 คันซื้อมาชนเล่นกันแม่งเลยไอ้เหี้ยเอาเราไปดูบรรยากาศกันในงานหน่อยดีกว่านะว่า มึงจะเต้นในต้นสลาดูยังไงวะ กูไม่เข้าใจเลยไอ้สัตว์ โอ้โห มึงดู เชี่ยอะไรวะเนี่ยเหี้ย โอ้โหนี่คือต้นสละเหรอวะเนี่ยโอ้โหลูกดกมาก อ๋อเอาละคลิป YouTube กูโดนแบนแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้สละใหญ่มากสละสวยมากใหญ่จริง มาเป็นลูกเลย ขาวพองเลย สละพันธุ์อะไรวะสุมาลีอะ
10 ปี
นี่มาดูลุงนัทสัมภาษณ์พูดกันบ้างดีกว่านะว่าแก
ประสบความสำเร็จขายสละเดือนได้ 300,000 บาทครับ
ยังไงกันดี
อืมครับเราเห็นว่าเอาท้าวเวสสุวรรณมาเยอะเลยเรามีความเชื่อยังไงบ้างฮะ
ครับเพราะเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณส่งผลให้เราทำกินเจริญรุ่งเรืองครับ
อืมบูชาทั้งหมดกี่องค์ครับเนี่ย
5 องค์ครับ
อ้าว
อืมเคยเจออิทธิฤทธิ์เจออะไรบ้างไหมฮะ
โอ้ย เด็กๆก็เจอกันประจำนะ
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวตกลงใครให้โชคใครกันแน่วะเนี่ย สรุปก็คือกูก็ไม่ได้อะไรจากต้นสลาเลยก็คือแก จ้างโคโยตี้มาแล้วก็มาเต้นในต้นสลาดูนะเพื่อตอบแทนสร้างรายได้ได้เยอะประมาณนี้ กูชอบการตัดคลิปของสำนักข่าวนี่ไหม <laughs> โอ้ เชี่ยไม่แม่งเฮ้ยเอาเป็นว่าข่าวนี้ก็เป็นข่าวบันเทิงแล้วกันสำหรับกูจัดในประเภทเป็นข่าวบันเทิงเลย ก็เกิดมาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันกูอยากเป็นต้นสลากขึ้นมาทันทีเลยตอนนี้เนี่ย สำหรับข่าวต่อไปนะในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับการขอขึ้นเงินเดือนนะครับจากที่ 30,000 เนี่ยมันไม่พอน้อยไปว่ะเฮียขอเยอะกว่านี้ได้ไหมใช่ไหมล่ะ แล้วมึงเอาเท่าไหร่เอาไป30 ล้านเลยไหม เรื่องนี้มันเป็นหลังจากที่คิวทีมาพูดนะก็คือเฮียกูพูดเฮียอะไรกูก็งงเองเลยไอ้สัตว์ เอาง่ายๆนะมันมีหนุ่มคนหนึ่งนะไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมันมาโพสต์ประเด็นเดือดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำงานด้วยกันเงินเดือนควรเท่ากันพนักงานทำให้บริษัทต้องตอบแทนแฟร์ๆกูไม่คิดว่าเด็กสมัยนี้มึงจะคิดกันอย่างนี้เนี่ยไอ้เหี้ยกูเริ่มงงกับตัวเองแล้วไอ้เหี้ยว่ากูเนี่ยกูคิดผิดหรือว่าหรือยังไงเอาเดี๋ยวเราไป ดูความเห็นของไอ้หนุ่มคนนี้หน่อยละกันนะว่ามันพิมพ์อะไรกูอ่านตามที่มันพิมพ์เลยแต่เฟซเนี่ยขอไอ้นี่เอาไว้ละกันเพราะว่ามันลบโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วคือทำงานด้วยกันเนี่ยเงินเดือนก็ต้องแฟร์กันบอกว่าเฮ้ยมึงเข้าใจอะไรผิดไหมหนุ่มไอ้ทำงานด้วยกันเนี่ยคือเขาเป็นลูกจ้างนะเนี่ยอันนี้มึงเหวอแล้วตรงเนี้ยเนี่ยมึงเป็นแค่ลูกจ้างไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เป็นหุ้นส่วนเขาไอ้ชิบหายถ้าไม่มีคนทำงานให้มึงและมึงจะมีงานออกมาสู่โลกภายนอกเปล่า เอ้าไม่มีคนทำงานให้กูเอ้าสมมติไอ้คนนี้มันไม่ทำงานให้กูใช่ไหม กูก็จ้างคนอื่นไงไอ้เหี้ยกูก็จ้างคนที่มัน พร้อมที่จะทำงานให้กู แค่นั้นเองไอ้เหี้ยมึงไม่อยากทำมึงก็ออกไปกูก็ไปหาคนใหม่ช่องคนติดตามเกือบ10 ล้านเงินเดือนพนักงานแค่ 30,000 มึงคิดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยไอเด็กเวรมึงคิดแบบนี้เนี่ย ป่านนี้คนรวยกันทั้งประเทศแล้วไอ้เหี้ยคือไม่ว่าจะบริษัทอะไรก็แล้วแต่พอแรงงานเห็นรายรับที่นายจ้างได้และรู้สึกไม่แฟร์กับเงินเดือนที่เขาได้กับงานและชั่วโมงงานที่ทำความรุนแรงที่สะสมไว้มันก็ต้องระเบิดออกมาเปล่าวะกูอยากหัวเราะเป็นภาษาตุรกีเลยเหี้ยตอนนี้เนี่ย <laughs> ถ้ามึงไม่พอใจหรือว่าอะไรเงินมันน้อยไปมึงก็ลาออกมึงก็ไปสมัครที่อื่นมันก็แค่นั้นเอง
ไม่ออกอ่ะ
เอ้าแล้วมึงจะทนทำห่าอะไรวะเอ้าก็มึงคิดว่ามึงเก่งแล้วเนี่ยมึงคิดว่ามึงควรได้เงินเยอะกว่านี้มึงก็ไปหาบริษัทอื่นสิที่มึงคิดว่ากูเนี่ยควรได้เงินสมมติกู 30,000 มันน้อยไปว่ะกูลาออกแม่งเลยไอ้คิวเทมึงให้เงินกูน้อยเกินนะกูลาออกแม่งเลยกูเก่งไอ้เหี้ยกูตัดคลิปมาระดับเนี้ยไอ้เหี้ยระดับฮอลลีวูดแล้วไอ้เวนเอ้ามึงไปสมัครฮอลลีวูดเลยมึงเรียกเขาเลย 1.5 ล้านไอ้เหี้ย มึงเก่งมากๆถ้ามึงคิดว่ามึงเก่งมากๆนะมึงไปได้อยู่แล้วเอาฮอลลีวูดรับมึงได้เดือน 1.5 ล้านเอาแล้วมึงแคร์เหี้ยอะไร 30,000 มึงก็ไปดิเจ้านายมึงได้เยอะเขาเอาเขาก็เป็นเจ้าของบริษัทอะเอามึงไม่ได้เป็นหุ้นส่วนไงไอ้เหี้ยเอามึงจะระเบิดอะไรก็เรื่องของมึงดิมึงก็ไม่นินทาอะไรก็แล้วแต่มึงเลยอันนั้นแหละแต่มึงมาแบบของเงินแฟร์ๆเขาเฮ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยคือมึงไม่ได้ออกหุ้นด้วยไงเข้าใจป่ะเอาถ้ามึงเป็นหุ้นส่วนก็ว่าไปอย่างหนึ่งไม่งั้นกูเนี่ยจะเปิดบริษัททำแมวอะไรกูไปเป็นพนักงานแล้วกูก็ไปสมัครเลยเฮ้ยคิวเทมึงอะ มึงได้เดือนอะไร10 ล้านเหรอ ถ้ามึงรับกูเป็นพนักงานอะกูเรียกมึง5 ล้านกูตัดคลิปให้มึงเนี่ยทำทุกอย่างให้มึงเนี่ยแต่กูขอเท่ากับมึงอะมึงรับกูป่ะเนี่ยกูพูดอย่างเงี้ยมึงคิดว่ามันจะรับกูไหม
ผมผิดอะไรหรือตอนนี้ผมถามท่านสิ
นินทาเจ้านายขโมยของประท้วงบ้านป้ามึงอะขโมยของ ขโมยก็คือขโมยไอ้เหี้ยขโมยคือโจรคือเป็นมึงมึงจะทนเหรอเอ้าก็มึงไม่ต้องทนไง มึงทนไม่ไหวมึงก็ลาออกไอ้เหี้ยมึงลาออกเลยก็มึงเก่งจริงอ่ะมึงก็ลาออก
ไม่ออกอ่ะ
แต่ก็ดีแล้วที่มันปิดคอมเมนต์แล้วมันก็ได้จะลบคอมเมนต์ไปแล้วนะกูไม่อยากจะเชื่อแล้วว่ามันจะมีคนคิดอย่างนี้จริงๆนะเดี๋ยวกูให้มึงดูนะไอ้หน้า เจ้าของบริษัทมันทำหน้าอย่างนี้แหละเนี่ยกูก็ทำหน้าอย่างนี้เหมือนกันถ้ามีคนมาสมัครงานนะ <laughs> แล้วมึงบอกว่า ฮะเราของเงินแฟร์ๆกับนายแล้วอ่ะไอ้หน้าเจ้าของบริษัทเป็นอย่างนี้เลย
ต้องการเงินเดือนเท่ากับเจ้าของบริษัทครับผม ผมว่าทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยอย่ามาแบ่งแยกนะว่า
มึง
คุยดี อย่าตลกกับผม
ผมเป็นตลกอะไรกับคุณน่ะ
คุณบ้าบออะไรเจ้าเงินเดือนเท่ากับเจ้าของบริษัท
บางทีนะเจ้าของบริษัทยังทำไม่เท่าผมเลยนะครับผม
แต่ไม่ใช่ยังไงเขาเป็นเจ้าของบริษัท
คุณไปคิดอย่างนั้นไง
เอากูเป็นเจ้าของบริษัทอ่ะ
เอาว่าคุณต้องการเท่าไหร่ดีกว่า
ผมต้องการ 750,000 ครับผม
โอ้โหนี่แหละสีหน้าเจ้าของบริษัทอ่ะ กูบอกให้นะแม่งแบบนี้เลยแหมกูไม่อยากจะพูดคำนี้ออกมาเลยนะแต่กูก็ต้องพูดไว้เหี้ยพูดแล้วแม่งจะกระจี้ปากมาฝากไว้ให้คิด ไอ้เหี้ยแม่งก็จะกระจี้ใจกูเลย ฝากไว้ให้คิด เราก็ต้องมีขอบเขตในการทำงานด้วยนะก็เห็นใจแหละพนักงานบางบริษัทนะครับก็ทำงานหนักจริงอันนี้ยอมรับเลยก็มีพี่ที่ทำงานนะโอ้โหแล้วทำงานหนักมากทำงานแบบหนักมากเขาทำไม่ไหวเขาทำไงรู้ไหมพี่คนนั้นที่เขาทำงานก็เขาบอกว่าเขาจะออก เขาบอกกูเงี้ยเขาก็จะออกก็ทนไม่ไหวเขาออกเลยมึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไรมึงคิดว่ามันมีอะไรที่มันทำแล้วมันได้ดีกว่านี้ได้เยอะกว่านี้ทำให้เราสบายใจกว่านี้เราก็แค่ออกแล้วเราก็ไปหางานทำใหม่ทำอย่างอื่นที่เราสบายใจเราไม่เหนื่อยเราได้เงินตามที่เราแบบต้องการ มันก็มีแค่นี้บอกว่ามึงจะมาแฟร์อะไรฝากไว้ให้คิดคำนี้มาเลย ไม่มีอะแฟร์เหี้ยอะไรมึงมาจ่ายสรรพากรกับกูไหมเหี้ยจ่ายค่าภาษีสรรพากรกูไหมมึงมาคุยกับเขาไหมเอาไว้หนุ่ม มึงอะ ไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหนมึงเปิดบริษัทเองไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะไปสมัครงานแล้วกูจะไปแฟร์กับมึงไอ้เหี้ยดูดิมึงจะรู้สึกยังไง
ผมต้องการ 750,000
ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิป NONNEWS เนี่ยใครที่เข้ามาดูใหม่ดูจนจบแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคอมเมนต์ข้างล่างกันหน่อยแล้วกันว่าคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับสำหรับข่าวที่โผล่มาในคลิปนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า